การล่มสลายอาณาจักรโรมัน จากจุดเริ่มต้นสู่จุดจบของอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ จักรวรรดิโรมันเป็นหนึ่งในมหาอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่และทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์โลก กินเวลานานกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปี โดยเริ่มจากการเป็นนครรัฐโรมันจนเติบโตเป็นจักรวรรดิที่แผ่ขยายไปทั่วยุโรป แอฟริกาเหนือและตะวันออกกลาง อย่างไรก็ตาม แม้จักรวรรดิโรมันจะรุ่งเรืองถึงขีดสุด แต่สุดท้ายก็มาถึงจุดล่มสลายเนื่องจากปัจจัยทั้งภายในและภายนอกที่ซับซ้อน บทความนี้จะพาคุณย้อนเวลาจากจุดเริ่มต้นจนถึงจุดจบของจักรวรรดิโรมันอย่างละเอียด หนึ่งจุดหนึ่ง กำเนิดนครรัฐโรมัน เจ็ดร้อยห้าสิบสาม ถึง ห้าร้อยเก้า ปีก่อนคริสตศักราช นครรัฐโรมันก่อตั้งขึ้นในปี เจ็ดร้อยห้าสิบสาม ปีก่อนคริสตศักราช ตามตำนานเล่าว่าโรมถูกสร้างขึ้นโดยสองพี่น้องฝาแฝด โรมูลุสและเรมุส ซึ่งถูกเลี้ยงดูโดยหมาป่า ต่อมาโรมูลุสได้สังหารเรมุสและกลายเป็นกษัตริย์องค์แรกของโรม กรุงโรมเติบโตขึ้นภายใต้การปกครองของกษัตริย์หลายองค์ กระทั่งปี ห้าร้อยเก้า ปีก่อนคริสตศักราช ชาวโรมันได้ขับไล่กษัตริย์องค์สุดท้าย และก่อตั้งสาธารณรัฐโรมัน หนึ่งจุดสอง ยุคสาธารณรัฐโรมัน ห้าศูนย์เก้า ถึง ยี่สิบเจ็ด ปีก่อนคริสตศักราช ในช่วงนี้โรมขยายอาณาเขตผ่านสงครามและการทูตจนกลายเป็นมหาอำนาจในภูมิภาคเมดิเตอร์เรเนียน โครงสร้างการปกครองของโรมันในยุคสาธารณรัฐถูกควบคุมโดยวุฒิสภาและข้าราชการที่ได้รับเลือกตั้งเช่นกงสุล อย่างไรก็ตาม ในช่วงปลายยุคสาธารณรัฐ ความขัดแย้งทางการเมืองและสงครามกลางเมืองนำไปสู่จุดจบของระบอบสาธารณรัฐ บุคคลสำคัญที่มีบทบาทในยุคนี้ได้แก่ จูเลียส ซีซาร์ นายพลผู้มีชื่อเสียงที่ได้รับอำนาจเบ็ดเสร็จ แต่ถูกลอบสังหารในปี สี่สิบสี่ ปีก่อนคริสตศักราช ออกัสตัส หรือชื่อเดิม ออกเตเวียน บุตรบุญธรรมของซีซาร์ที่กลายเป็นจักรพรรดิองค์แรกของโรมัน หนึ่งจุดสาม กำเนิดจักรวรรดิโรมัน ยี่สิบเจ็ด ปีก่อนคริสตศักราช คศ สี่เจ็ดหก หลังจากสงครามกลางเมือง ออกเตเวียนขึ้นเป็นจักรพรรดิองค์แรกของโรมัน ในปี สองเจ็ด ปีก่อนคริสตศักราช และได้รับพระนามว่าออกัสตัส นับเป็นจุดเริ่มต้นของจักรวรรดิโรมัน โรมเข้าสู่ยุคแห่งความมั่นคงและรุ่งเรืองสูงสุดที่เรียกว่า พักซ์โรมานา สันติภาพโรมัน ยี่สิบเจ็ด ปีก่อนคริสตศักราช คศ หนึ่งแปดศูนย์ ซึ่งกินเวลาประมาณ สองร้อย ปี สอง ความรุ่งเรืองของจักรวรรดิโรมัน สองจุดหนึ่ง การขยายอาณาเขต จักรวรรดิโรมันครอบคลุมพื้นที่อันกว้างใหญ่ในอังกฤษทางตะวันตกไปถึงเมโสโปเตเมียทางตะวันออก และจากเยอรมนีทางเหนือไปถึงอียิปต์ทางใต้ จักรพรรดิที่มีบทบาทสำคัญในยุครุ่งเรืองได้แก่ จักรพรรดิทาจัน คศ เก้าสิบแปด ถึง หนึ่งหนึ่งเจ็ด ผู้ขยายอาณาเขตโรมันกว้างไกลที่สุด จักรพรรดิฮาเดรียน คศ หนึ่งหนึ่งเจ็ด ถึง หนึ่งสามแปด ผู้สร้างกำแพงฮาเดรียนในอังกฤษ จักรพรรดิออกุสตุส คศ สองเจ็ด ปีก่อนคริสตศักราช ถึง คศ หนึ่งสี่ ผู้วางรากฐานของจักรพรรดิ สาม จุดเริ่มต้นของการเสื่อมถอย แม้โรมจะรุ่งเรืองแต่เริ่มมีปัญหาภายในที่ทำให้จักรวรรดิต้องเผชิญกับความไม่มั่นคง สามจุดหนึ่ง วิกฤตศตวรรษที่สาม คศ สองร้อยสามสิบห้า ถึง สองร้อยแปดสิบสี่ การปกครองอ่อนแอ จักรพรรดิหลายองค์ถูกสังหาร เศรษฐกิจล่มสลาย เงินเฟ้อรุนแรง ศัตรูภายนอกเริ่มโจมตีโรม จักรพรรดิไดโอคลีเซียน คศ สอง ร้อยแปดสิบสี่ ถึง สามร้อยห้า ได้พยายามแก้ปัญหาโดยแบ่งจักรวรรดิเป็นโรมตะวันตกและโรมตะวันออก สี่ การล่มสลายของจักรวรรดิโรมันตะวันตก คศ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก สี่จุดหนึ่ง ปัจจัยหลักที่ทำให้จักรวรรดิโรมันล่มสลาย หนึ่ง การปกครองที่ล้มเหลว ระบบจักรพรรดิไร้เสถียรภาพ สอง เศรษฐกิจล่มสลาย ภาษีสูง เงินเฟ้อรุนแรง สาม การรุกรานจากชนเผ่าป่าเถื่อน เผ่าวิซิกอตและเวลดัน เข้าทำลายกรุงโรม สี่ กองทัพอ่อนแอ ทหารรับจ้างไร้ความจงรักภักดี สี่จุดสอง จุดจบของจักรวรรดิโรมันตะวันตก คศ สี่ร้อยสิบ อาลาริก นำวิซิกอตเข้าปล้นกรุงโรม คศ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก โอโดอาเซอร์ ผู้นำเผ่าเจอร์มานิก ปลดจักรวรรดิโรมูลุส ออกัสตุลุส ทำให้จักรวรรดิโรมันตะวันตกล่มสลาย ห้า บทสรุป แม้จักรวรรดิโรมันตะวันตกจะล่มสลาย แต่จักรวรรดิโรมันตะวันออก จักรวรรดิไบแซนไทน์ยังคงอยู่ต่อไปจนถึง คศ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม การล่มสลายของโรมันถือเป็นจุดเริ่มต้นของยุคกลาง และเปลี่ยนโฉมหน้าของยุโรปไปตลอดกาล